ห้ามปีนป่าย
นี่คือบรรยากาศทางขึ้นผามออีแดงครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ จุดชมวิวที่สวยอีกที่หนึ่งนะครับ ต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับในการเดินขึ้นมานะครับห้ามปีนป่ายนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดนะครับสำรวจพื้นที่นะครับ พี่ทหารนะครับ ห้ามปีนขึ้นไปนะครับ ห้ามปีนป่ายนะครับน้องกุ๊กกูครับ ห้ามปีนขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันจะข้างล่างจะเป็นหน้าผานะครับ ชันพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ชันพอสมควรนะครับ ชันเลยนะครับชะแง่นเขานะครับ ต้องเดินขึ้นนะครับ แต่ก็น่าจะเดินได้อยู่ครับ ไม่ไม่ชันมากเท่าไหร่นะครับไปเราเดินดูกันครับ หมอกยังมีอยู่นะครับ หมอกยังพอมีอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศเจ็ดโมงกว่าก็ยังมีหมอกอยู่นะครับ สูงพอสมควรนะครับ ด้านข้างจะมีรั้วกั้นตลอดทั้งแนวนะครับ เนื่องจากว่าหน้าผาตรงนี้สูงชันมากนะครับ สูงชันมากลงไปในความลึกหลายร้อยเมตรครับบรรยากาศดีลมแรงนิดนึงครับ ท่านที่มาเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เช้าๆก็จะมีอีกหลายคน อ่ะมาครับท่านผู้ชมตามไปผามออีแดงเราจะไปกันถึงไหนนะครับ โอ้ก็ยังมีพี่น้องประชาชนมาท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ
อ่ะน้อง
ระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ จากจุดจอดรถเดินขึ้นมา
พักเมฆบ่น่ะเดี๋ยวเพิ่งเมฆไปใส่ลูกเจ๋งนั่นเด็กแค่ใจยังคิด
ชะงอนหินโขดหินก็เยอะนะครับท่านผู้ชมโขดหินเยอะ หินก็สวยงามเยอะครับท่านผู้ชม ประชาชนก็เริ่มทยอยกลับบ้างนะครับบางส่วน นี่ครับผามออีแดงเขาพระวิหารนะครับ ที่ถ่ายภาพเยอะครับ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรครับ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เบื้องล่างเขาเรียกว่าเขมรต่ำนะครับ แนวเขาที่ทอดยาวด้านตะวันออกคือเทือกเขาพนมดงรักบริเวณผาหมออีแดงนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ทางธรรมชาติที่ สำคัญนะครับ ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาหมออีแดงสะตราวนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พื้นที่นะครับ ที่พี่น้องประชาชนในช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ จะมาเยี่ยมชมบรรยากาศ หมอกทะเลหมอกนะครับ ที่บริเวณผาหมออีแดงเขาพระวิหาร นะครับ ซึ่งก็ มาจากหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ ตรงนี้ก็ท่านไหนที่ ไม่อยู่ไกลหรือว่าอยากจะมาชมบรรยากาศสวยๆ ลมเย็นๆนะครับ ที่ผาหมออีแดงก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่ นะครับเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ